อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คลิปนี้คุณครูแต๋มจะมาพาอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในบทเรียนบทที่สองเรื่องภูผานะคะ ส่วนจะมีเนื้อหาเรื่องอะไรบ้างนั้น ติดตามได้ต่อไปเลยค่ะ อ่านพยัญชนะ พยัญชนะแบ่งออกเป็นสามหมู่นะคะ ก็คืออักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ คุณครูจะพาอ่านอักษรกลางก่อนนะคะ นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามนะคะ อักษรกลาง ก จ ด ต ด ต บ ป อ นักเรียนฝึกออกเสียงเลยค่ะ อักษรสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว แต่วันนี้เรามารู้จักอักษรสูง สี่ ตัวก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขอ ผอ สอ หอ ฝึกออกเสียงเลยค่ะ สำหรับอักษรหมู่สุดท้ายคืออักษรต่ำ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอักษรต่ำ หก ตัว นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ คุณครูจะออกเสียงให้ฟังก่อนค่ะ อักษรต่ำ งอ พอ พอ มอ รอ ลอ นักเรียนอ่านออกเสียง พยัญชนะ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ อ่านแล้วก็จำนะคะว่า พยัญชนะแต่ละตัวนั้นออกเสียงอย่างไร เวลานักเรียนนำไปใช้ในการประสมคำ นักเรียนจะได้อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง ฝึกอ่านนะคะ อ่านเลขไทย นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาอ่านเลขไทยจำนวนหนึ่งถึงห้า ในการอ่าน นักเรียนจะต้องเตรียมพร้อมคือ ยกนิ้วชี้ของนักเรียนขึ้นมา แล้วลากตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในหนังสือของนักเรียน ตาดูที่หนังสือ หูฟังเสียงคุณครูอ่านนะลูกนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวเลยค่ะหนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง หอนำนอเป็นหนอ หนออึงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง นักเรียนเขียนเลขไทย โดยเขียนตรงหัวก่อนนะคะ โค้งแล้วก็ลากตามเส้นเลยนะลูกนะ อ่า สวยมาก ใครเขียนเสร็จแล้วก็อ่านทวนซ้ำอีก หนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง หอนำนอเป็นหนอ หนออึงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง สอง อ่านว่าสอง สอ อ งอ สอง นักเรียนลากเลขสองจากบริเวณหัวก่อนนะคะ เขียนหัวแล้วก็ลากไปตามเส้นเลยนะคะ เขียนให้สวยนะคะ แล้วก็อ่านซ้ำอีกรอบ สอง อ่านว่าสอง สอ อ งอ สองสาม อ่านว่าสาม นักเรียนคะ เลขสาม นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าตรงกลาง จะต้องลากให้มาจรดเส้นบรรทัดข้างล่างนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือแบบเรียน และในคลิปที่คุณครูทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ เขียนให้ถูกนะลูกนะ ลากจากตรงบริเวณหัว ลากไปแล้วก็โค้ง โค้งให้สวยๆนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว อ่านซ้ำอีกรอบ สาม อ่านว่าสาม สอ อามอ สามสี่ อ่านว่าสี่ นักเรียนดูดีๆนะคะ เลขสี่ก็เริ่มเขียนจากบริเวณหัวเหมือนกัน สี่ เลขสี่ไทย มีหัวนะคะ และมีช้างกี่เชือกคะ มีช้างสี่เชือก ช้างเราเรียกเป็นเชือก เพราะว่าเป็นช้างเลี้ยงใช่ไหมคะ แต่ถ้าช้างอยู่ที่ป่า เราจะเรียกช้าง ลักษณะนามนั้นว่าเป็นตัว ใช่ค่ะ ช้างป่าเรียกเป็นตัว ช้างบ้านเรียกเป็นเชือก นักเรียนเอามือขึ้นมาหัดเขียนเลขสี่นะคะ เขียนแล้วก็อ่าน สี่ อ่านว่าสี่ สออีสี ไม้เอกสี่จำนวนสุดท้ายคือเลขห้านะคะ ห้า อ่านว่าห้า หออาหา ไม้โทห้า นักเรียนเขียนเลขห้า เริ่มจากบริเวณหัวเหมือนเดิมนะคะ เลขห้า เราจะขมวดปลายเป็นวงกลมเหมือนเชือก ต่างจากเลขสี่ตรงนี้นะคะ เลขห้าไทยกับเลขสี่ไทย ต่างกันตรงเลขห้าจะขมวดตรงปลายนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ก็ฝึกอ่านเลขห้าไทยอีกครั้งนะคะ ห้า อ่านว่าห้า หออาหา ไม้โทห้า